มากมายเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ มันยังไงนะลูกนะ ตรงนี้มันเล่นเก้าอี้ดนตรีอะไรกันคะเนี่ย ยังไงคะอ๋อสลับที่สลับทางเนาะอ่ะโอเค เก้าอี้มันค่อนข้างสูงนะคะ เด็กๆทุกคนคะปรับให้เข้ากับสรีระร่างกายของตัวเองได้นะคะ
ครับ
อันนี้เป็นงานสบายๆจอยๆค่ะ โอเค นี่นะ เข้ากับสรีระที่สุดนะคะอย่างที่บอกค่ะวันนี้ค่ะมีความพิเศษอีกมากมายแน่นอนนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับนักแสดงนำทั้ง 6 คนนะคะ Moonlight Chicken ค่ะพระจันทร์มันไก่นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวของกลุ่มคนกลางคืนนะคะ ที่ทุกชีวิตค่ะต่างดิ้นรนนะคะ เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะคะ เขาจะเล่าผ่านบรรยากาศยามค่ำคืนอันน่าหลงไหล พร้อมกับความรัก ความอบอุ่น แล้วก็รอยยิ้มแถมมีน้ำตาด้วยอุ้ยอยากดูแล้วเลย เราไม่ต้องสัมภาษณ์เราดูกันเลยดีไหมคะ ไม่ดีเนาะไม่ดีไม่ดีขอคุยหน่อยนะคะอ่ะวันนี้ค่ะ แค่ฟังก็อยากดูแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูค่ะ มันต้องมีการพูดคุยนะคะ กับเหล่านักแสดงนำกันสักหน่อยนะคะ ก่อนที่จะไปเล่าถึงความน่าสนใจค่ะของ Moonlight Chicken โชว์พิเศษเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เราได้โชว์ไปนะคะธีมเพลงก็คือว่าเป็นเกี่ยวกับพระจันทร์ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับพระจันทร์ทั้งหมดเลยไหนเลือกเพลงอะไรอย่างไรมีวิธีการเลือกยังไงบ้างสำหรับเพลงที่เอามาโชว์เจมีไนน์โฟร์ทจ้ะ
ครับ
ของพวกเราเป็นเพลงงานเต้นรำคืนจันทร์เต็มดวง
คืนพระจันทร์เต็มดวงในคืน
คืนพระจันทร์เต็มดวงขอโทษครับ
ครับ
ครับก็เป็นเพลงแนวจีนๆหน่อยเข้ากับเรื่อง
จ้ะ
Moonlight Chicken ครับผมชอบดนตรีของมันมันมีความจีนๆอยู่ในนั้นครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ความหมายด้วยความหมายด้วยมันดีครับ ก็เลย
เกี่ยวกับดวงจันทร์ใช่แล้วคือผมอะชอบเพลงนี้อยู่แล้ว
พี่บิ๊กยิ้มอะไร
ค่ะ
พี่บิ๊กยิ้มอะไร
ยิ้มให้ไง
อ๋อยิ้มให้ รุ่นพี่เขายิ้มให้รุ่นน้อง
อ่า
แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วชอบอะไรอีกอ่ะเจมีไนน์ชอบอะไรอีกชอบเพลงหรือว่าชอบคนด้วยหรือว่าชอบอะไรจ๊ะ
อ่า <laughs> ชอบทั้งคู่
เริ่มเลย <laughs> ด้านล่างตะโกนขึ้นมาเริ่มเลย
เออ
เริ่มชงกันเลย
ชอบ ผมชอบดนตรีครับดนตรีมีความออร์เคสตราด้วยครับมีเส้นสายเอ้ยไม่ใช่เส้นสายเรียกว่าอะไรเครื่องสายเครื่องสายเฮ้ยใช่ปะ
ค่ะ เครื่องสายใช่ไหม
ถูกแล้ว
ใช่ไวโอลินอะไรพวกนี้ใช่ครับผมชอบแล้วผมชอบส่วนตัวอยู่แล้ว
เรา เครื่องสาย จ้ะ
เลยเลือกเพลงนี้มาครับใช่
ค่ะซึ่งครั้งนี้สองคนถือว่าเป็นการปรากฏกายต่อหน้าสื่อมวลชนนะคะต่อทุกท่าน
ปรากฏกาย
ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยนะคะถือว่าเป็นงานใหญ่ครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
จริงครับ ตื่นเต้นมากๆครับ
ตื่นเต้นมากๆเลย
โอ้โหผมอยู่บนเวทีตรงนี้ขาสั่นมากเลยครับเวลาร้องเพลง
ขาสั่น
เก่งมากร้องเพลงเพลงเดียวเก่งมาก แบบน่ารักสุดๆเลย
ใช่เมื่อกี้เดินขึ้นมาขาสั่นมือสั่นจริงๆแบบ
อันนี้ยังสั่นอยู่เลยเนี่ยชัดชัดชัดสั่นสั่นยังสั่นอยู่เลย
อันนี้เวอร์
อันนี้เวอร์อันนี้เวอร์แต่ใช่ครับตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆอ่ะตอนแรกผม จะว่าจะ ก็จะไปร้องสด เออแบบ ร้องสดไปเลยแล้วกัน
อ๋อ ก็คือว่าร้องสดด้วยใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ก็เป็นเสียงสดด้วยนะคะโอเค ตื่นเต้นเก็บความตื่นเต้นนี้ไว้เป็นพลังใจค่ะ เป็นแบบว่าแรงผลักดันทำงานดีๆให้กับทุกคนนะคะเอาขอเสียงปรบมือให้น้องๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งแรกนะคะ ให้กำลังใจน้องๆหน่อยนะคะ ค่ะ ต่อไปเฟิร์สเข้าตังบ้างนะคะอุ้ยยังไง เสียงเสริมเขาไต่ถึงหลังคาเหมือนกันนะเมื่อกี้
ครับผม
ไต่ถึงหลังคาเหมือนกันนะจ๊ะกว่าจะมาลงตัวที่เพลงนี้ มันก่อนหน้านี้มันมีอะไรยังไงกันบ้าง
ก็จริง
เพื่อนแป๊บนึงครับขอเวลาให้เพื่อนผมขอโทษครับ
กินน้ำไหม
โทษ
เอาน้ำไหม
เพื่อนผู้แพ้ผู้ไอ
อ๋อ
ครับครับนิดนึงนิดนึง
โอเค
ครับผม โอเคครับผมก็
ก็จริงๆแล้วเพลงโอเค
ครับผมก็จริง ๆ แล้วมีหลายเพลงครับที่ตอนแรกเราสองคนเลือกมาแต่ว่า
ครับ
เหมือนแต่ละเพลงก็จะมีแต่เพลงช้าเพลงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะจังหวะช้าๆที่เป็นแบบจังหวะ
ใช่
ค่อยๆค่อยๆอะไรเงี้ยครับฟังแล้วถ้าเอามาร้องคนดูอาจจะเผลอหลับได้
อ่า
ครับผมแล้วก็เลยเลือกเพลงที่มันมีความร็อกเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งจริงๆเป็นเรื่องของเนื้อเพลงด้วยครับเพราะว่าเพลงนี้จริงๆมันเป็นเพลงที่เราสื่อสารถึงคนที่เราโหยหาแล้วก็คิดถึงครับ
ครับผม ครับ
ค่ะ ก็เป็นความหมายดีๆนะ เป็นเพลงดีๆนะปรบมือให้ทั้งคู่อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่
เป็นโชว์พิเศษนะคะที่นำมามอบให้นะคะ เอิร์ธมิกบ้างค่ะ
ครับผม
นี่ สุดๆถือว่าเป็นการโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการ ที่จริงน้องๆอ่ะเดินมาตั้งแต่แยกไอ้สุขุมวิทอโศกแล้ว
เอาเลยเหรอ
แต่เพิ่งมาปรากฏตัวตรงนี้เอง ใช่ไหมเตรียม
เหนื่อยมาก
ไกลมาก
กว่าจะเดินมาถึง ล้อเล่น
ค่ะยังไง
ครับผมก็เพลงนี้ที่ผมเลือกเป็นชื่อเพลงผมกับมิกเลือกกันคือชื่อเพลงพระจันทร์ตอนกลางวัน
อืม
ครับผมก็ผมรู้สึกว่าความหมายมันดีแล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากใช้เพลงที่มัน ไปเรื่อยๆแต่มีความหมายที่ดีแล้วก็เราอยากใช้ความหมายไอ้เหล่านี้แทนตัวเอิร์ธตัวลุงจิมบอกเหวินแล้วก็บอกมิกว่าถ้าวันไหน
อืม
มันขาดไม่ได้เนาะมันบอกแบบมันต้องบอกมิกด้วยอ่ะ
คือถ้าวันไหนสมมติว่าเราไม่ได้ทำงานด้วยกันหรือว่าเรายัง ห่างไกลกันแต่เราสามารถติดต่อกันได้และยัง มีความสัมพันธ์ร่วมกันได้ใช่ครับ
ไม่เห็นต้องพูดเลยฉันไม่เคยเห็นแกห่างไกลกันสักตอน ไม่เจอกันในทวิตเตอร์ก็เจอกันที่บ้าน
เอาเลยเหรอ
เริ่มเลย มิกแล้วลูกมิกแล้วลูก
เพลงเนี้ยผมชอบความหมายของมันมากกว่า ดวงจันทร์ในตอนกลางวันก็คือ มันไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอ่ะ แต่มันแค่แบบว่า มันเหมือนความสัมพันธ์ที่บางทีเราไม่ได้อาจจะไม่ได้เห็นชัด แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีอยู่เสมอ มันไม่ได้หายไป ซึ่งผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเหมือนเพลงแทนความสัมพันธ์ แล้วมันเหมาะกับความสัมพันธ์ของผมกับพี่เอิร์ธอะไรเงี้ย
อืม
ดวง มันมีอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเรา
เฮ้ยแกแล้วแกจะอะไรกันเพื่อ
ไม่แบบว่าคือมันรู้จักกันมานานอ่ะเข้าใจปะแล้วแบบ
น่ารักน่ารัก
เออ
อยากโฟ
อย่าหยิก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 กันค่ะอย่าหยิกกัน
โอเคโอเคนั่นแหละมันก็เป็นเหมือนความหมายของเพลงอะครับแบบความสัมพันธ์ที่มันอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน
ค่ะ
นั่นแหละ
เหมือนเขาอยู่กับเราตลอดเวลาแม้ว่าเราจะไม่เห็นเขาก็ตามค่ะเป็นความสัมพันธ์ของผมกับพี่เอิร์ธค่ะ
ใช่
เป็นเรื่องจริงหมดเนาะไม่มีตัวละครเลยเนาะบนเนี้ยงง นะคะอ่ะเมื่อสักครู่นะคะอย่างที่บอกไป ดีไหมโชว์ดีไหมคะประทับใจไหมคะทุกท่านปรบมือให้ทั้งสามคู่อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ นะคะเตรียมมานะคะตั้งใจเตรียมมาให้ทุกคนนะคะวันนี้ค่ะลูกค้าร้านข้าวมันไก่ของเราทุกคนนะคะได้ชมกันไปนะคะแค่เพลงก็พิเศษขนาดนี้แล้วนะคะเรามาพูดคุยกันถึง Moonlight Chicken พระจันทร์มันไก่กันเลยดีกว่านะคะแต่ละคนค่ะรับบทเป็นใครมี character แบบไหนกันบ้างอ่ะไล่เรียงกันไปเลยค่ะท่านขาพี่ผู้ใหญ่ท่านไหนก่อนดีคะ
พี่คนเลยครับ
ให้ใครก่อนให้ใครก่อน
ให้ใครก่อน
อ่ะใครก่อน
โอนอยออก
โอน้อยออกกันแม่
เอออ่ะเฟิร์สเข้าตังก่อนก็ได้อ่ะฝั่งนั้นก่อน
เดี๋ยวผมก่อนให้ก็ได้ครับจะได้เรียงไป
ครับครับ ค่ะพี่ผู้ใหญ่เฟิร์สค่ะ
ไม่ผู้ใหญ่ขนาดนั้นครับ
เขาเป็นคำศัพท์เขาเรียกว่าพี่ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมเฟิร์สคณพันธ์ครับก็รับบทเป็นอารันในเรื่องนี้ครับก็ character ของอารันจะเป็นหนุ่มพนักงานธนาคารครับแล้วเขาจะมีความเป็น perfectionist เบาๆครับแล้วก็มีความเชื่อเรื่องความรักที่ มั่นคงแล้วก็สมบูรณ์แบบครับก็เลยอาจจะทำให้ตัวเขาเนี่ยไปติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างจะอธิบายยากครับ
It's complicated.
ใช่ครับ
Okay.
Yeah.
The next one please. พี่ผู้ใหญ่เข้าตัง
ครับข้าวตังครับรับบทเป็นไก่ป่าครับไก่ป่าเนี่ยก็จะเป็นลูกเจ้าของตลาดครับเป็น คนขายไก่เป็นแบบแม่เนี่ยเป็นแม่ค้าขายไก่เป็นเจ้าของตลาดขายไก่ให้ลุงจิม
อืม
แล้วเราก็จะแบบรู้จักลุงจิมมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งครับที่เหมือน ทำให้เราชอบลุงจิม
อืม
ครับเราก็เลยแบบชอบลุงจิม
อ๋อ
ตามจีบลุงจิมอะไรอย่างนี้ ครับผม
แป๊บนึงแป๊บนึง เขาบอกว่าชอบจริงๆทำไมต้องทำหน้ากุ้งกิ่มกุ้งกิ่มด้วย
ไม่ใช่ มันจะ
อ๋ออ๋อโอเค
แต่ว่ามันก็มีคนนี้เข้ามา เออแล้วก็หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็จะแบบค่อนข้างซับซ้อน
อ่า
ครับ
it's complicated again ค่ะโอเค
Yes, yeah.
มาทางพี่ผู้ใหญ่เจมีไนน์บ้างค่ะ
ฮะ
ค่ะ ข้ามเลยตัวไอตัวเก็บไว้ก่อนสองตัวนี้สองตัวจี๊ดพยาธิเก็บไว้ก่อน
อ่ะ
ค่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาเก็เหี่ยวไหมเรานั่งพื้นกันดีกว่านะวันนี้นะเออค่ะอ่ะเจมีไนน์จ้ะ
ครับผมเจมีไนน์ครับรับบทเป็นฮาร์ทครับ ฮาร์ท
เออ แค่เขารับบทอะไรก็กรี๊ดเลย อืม
ฮาร์ทเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ challenge สำหรับบทเลยครับเพราะว่าเป็น คนที่มีเป็นพิการทางการได้ยินครับ หูหนวกครับ
อืม
ก็ต้องไปเวิร์กช็อปมาไป
อืม
เรียนรู้จากคนที่เป็นจริงๆอะครับ
ค่ะ
ใช่ก็มีทั้งการเรียนภาษามือแล้วก็การฝึกให้ไม่ได้ยินจริงๆก็คือ ใส่หูฟังแบบ เสียงดังๆเลยอะแล้วก็ไปเดินอยู่กลางผู้คนแล้วเขาพูดอะไรกันเราก็ไม่ได้ยินแบบอ่ะเจมีไนน์อะไร อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ <laughs> ก็ฝึกได้พอตัวเลยครับเพราะว่ามันจะตัด sense การได้ยินไปแล้วก็จะได้
อืม
sense หนึ่งที่มันพุ่งขึ้นมาเลยคือการสังเกตครับ
ค่ะอืม
การใช้สายตาการใช้สีหน้าการใช้ท่าทางนี่คือ เป็นอะไรที่สำคัญสำคัญมากสำหรับคนที่
อืม
ตัวละครอย่างฮาร์ดอะครับ
อืม
ใช่ก็
ค่ะก็ถือเป็นบทที่ท้าทายเนาะ
ใช่เรื่องแรกด้วย
ค่ะ
<laughs> ก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
ยิ่งแล้วใหญ่ อันนี้เขายังแนะนำตัวแล้วกรีดอันนี้พูดแค่ครับผม
ครับ
น่ารัก
โฟร์ในเรื่องครับรับบทเป็นลีหมิงครับลีหมิงจะเป็นหลานของลุงจิมลุงจิมก็คือพี่เอิร์ธครับก็ลีหมิงเนี่ยจะเป็นคนดื้อ
ครับ
คนที่มีความคิดเป็นของตัวเองครับ เวลาลุงจิมบอกอะไรเนี่ยเขาจะไม่ฟังเขาจะเถียงตลอดอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เจอกับเจมีไนน์ก็คือฮาร์ทในเรื่องครับเป็น เหมือน
เป็นลูกค้าผมเป็นลูกค้าคุณ
บอกได้ เป็นลูกค้าไปส่งร้านข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เหมือนแบบ มีเรื่องทำให้ทะเลาะกันอะไรเงี้ยก็ทำให้เจอกันบ่อยขึ้น
ค่ะ
ด้วยความเจอกันบ่อยขึ้นก็จะเกิดความสนิทสนมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเขาก็ เหมือนไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยอยู่บ้านคนเดียวอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เกิดความผูกพัน
อืม
เศร้า
จ้ะ
เศร้า
โอ้เศร้า
<laughs> ไม่มีเพื่อน
บอกไม่มีเพื่อนเศร้าไม่มีเพื่อนก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามีแฟนก็โอเค
มี <laughs>
ไอ้หนูจ๋าเอิร์ธมิกนะลูกยังไงคะ
ครับ
ผมเอิร์ธนะครับรับบทเป็นลุงจิมครับ คือ character ของลุงจิมเนี่ยก็เป็นคนขายข้าวมันไก่ตอนเที่ยงคืนครับผมก็เป็นคนที่ปิดกั้นเรื่องความรักใช่เพราะว่าเขาเกิดเหตุการณ์ในอดีตอะไรบางอย่าง something ต้องไปดูนะฮะแล้วก็ วันหนึ่งได้มาเจอเวิร์น จนได้เกิดมี อย่าง Something
อันนี้คือยังไง มันเป็นลักษณะท่าทางของว่า something wrong
something wrong เป็น complicated เหมือนกันโอเคครับผมก็เป็นคนที่ลุงจิมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างกว้างขวางในตลาดในชุมชนที่ลุงจิมขายข้าวมันไก่นะครับผมก็ทุกคนรักใคร่เอ็นดูแล้วก็เอ็นดูเลยนะ
อ่า โอเค
แล้วก็ ลุงจิมเป็นคนที่ใจดี แล้วก็มีลูกน้องเป็นชื่อซาเล้งแล้วก็มีหลานชื่อลีมิงครับผมครับแล้วก็มีคนที่เจอกันบ่อยมากคือไก่ป่าก็คือเป็นคนที่ขายไก่
ครับ
ส่วนอลันพูดถึงละกัน
ได้ได้เดี๋ยวเราเจอกันในเรื่องดีกว่าครับ
อลิ <laughs> อลันคืออลิ แล้วก็มาเวิร์ดนี่คืออาจจะเป็น
ครับผม
first impression เป็น spark แรกของเขาอะไรอย่างงี้ใช่
โอ้
ครับ นั่งไม่ติดเลย
เราล่ะ
ผมใช่ไหม ผมรับบทเป็นเวิร์ดครับเวิร์ดเป็นเขาเป็น decoration ในห้างอ่ะเขาจะทำงานตอนกลางคืนอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ย
ค่ะ อืม
เราได้ไปมีความสัมพันธ์แบบ one night stand กับลุงจิม
อืม
แล้วมันก็พัฒนาความสัมพันธ์เพราะว่าเราเหมือนเป็นคนที่ตามหาความรักจริงๆแบบอยากเจอคนที่เหมือนเป็นบ้านของเรา
ค่ะ
และจนไปเจอลุงจิมที่เหมือนอย่างที่เอิร์ธบอกเป็น spark joy อ่ะมัน spark joy อ่ะมัน
อืม
spark joy กับคนนี้มากๆแล้วมันแบบ คนนี้แหละอะไรเงี้ย
อืม
อยากฉันจะเอาคนนี้แต่ว่าเรามี conflict เบื้องหลังไงเราคบกับอารันมาหลายปีมากๆก็ไม่รู้แหละเราไม่ได้
อ่าอืม ต้องไปดู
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 ว่าเอ้ยมันยังไงนะ
อืม แค่บทบาทก็น่าสนใจ ความสัมพันธ์ก็น่าสนใจ เพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างสลับซับซ้อนนะคะ ต้องไปดูว่ามันจะลงเอยกันอย่างไรเนาะ ขอเจาะลึกทีละคนหน่อยนะคะอ่ะอย่างเจมีไนน์นะคะ ในเรื่องอ่ะก็คือว่ารับบ